สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเงินทองไม่ต้องเครียดค่ะ วันนี้มาเจอกันเป็นประจำเช่นเคยเลยนะคะ และเราก็จะคุยกันในเรื่องของความสำเร็จค่ะ แน่นอนนะคะว่าความสำเร็จนั้นคือสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนา แต่ทำไมคนที่ถูกเรียกว่าประสบความสำเร็จ ถึงมีไม่ได้เยอะตามจำนวนคนที่เขาอยากจะประสบความสำเร็จหรือว่าปรารถนาไว้ คนที่ประสบความสำเร็จเองเขาคิดกันอย่างไร วันนี้พี่ตู่กับพี่เสกจะหยิบยกเอาบทความ สิบห้า แนวคิดของผู้ประสบความสำเร็จ ที่เขียนโดยจอห์น ซี แม็กซ์เวลล์ ปรมาจารย์ด้านผู้นำนะคะ ชาวออสเตรเลียจากแอฟริกาใต้ ซึ่งมีผลงานโดดเด่นทั้งในฐานะนักเขียน และผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารผู้นำ เป็นที่ยอมรับจากวงการธุรกิจและก็โรงเรียนผู้นำระดับโลก เขาได้กล่าวไว้นะคะว่า บุคคลที่ประสบความสำเร็จต่างๆของโลกนั้น ล้วนแต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันพวกเขาคิดต่างจากคนทั่วไป แต่เขาคิดอย่างไร และเราเองจะคิดแบบพวกเขาเหล่านั้นได้หรือไม่ เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังพี่ตู่และพี่เสกเล่าให้ฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งกับเงินทองไม่ต้องเครียดนะคะในสัปดาห์ของต้นเดือนมีนาคมมาดูกันก่อนว่าเหตุการณ์ในอดีตในช่วงนี้คืออะไรบ้าง ก็คือเมื่อหกร้อยหกสิบสี่ปีก่อนนะคะสี่มีนาพศหนึ่งแปดเก้าสามเป็นวันสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีที่บริเวณบึงพระรามค่ายโพสามต้นพี่เป็นคนอยุธยาเลยต้องเอาเรื่องนี้มาแสดงนะคะ แล้วก็สี่มีนาสองห้าหนึ่งแปดเป็นวันเกิดของ เอ่อไม่ใช่วันเกิดค่ะเป็นวันได้รับพระราชทานอิสริยยศ ชั้นอัศวินเป็นเซอร์ชาล จากควีนอลิซาเบธที่สองคนที่ได้รับก็คือชาลีแชปลินคงรู้จักกันนะคะแล้วก็สี่มีนาเนี่ยนะฮะในประเทศไทยเนี่ย มีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวที่ไม่ได้ย่อมาจากสูงวัยนะคะเป็นครั้งแรก และเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญปีสองห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ถัดไปวันที่ห้ามีนาจะเป็นวันนักข่าว วันสื่อมวลชนแห่งชาติวันสถาปนาสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยแล้วก็ห้ามีนาเมื่อปีสองสี่แปดเก้า วินสตันเชอร์ชิลผู้เป็นนายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนะคะช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเป็นครั้งแรกที่เขาใช้คำว่า Iron Curtain ซึ่งภาษาไทยเราเรียกว่าม่านเหล็ก ในการกล่าวสุนทรพจน์นะคะที่มิสซูรีซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นระหว่างชาติตะวันตกนะฮะ กับชาติตะวันตกอีกซีกหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่ขวางกลางก็คือลัทธิการปกครองแบบประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์โดยที่ม่านเหล็กเป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งทางอุดมการณ์และพรมแดนเชิงกายภาพที่แบ่งเขตของทวีปยุโรปเป็นสองพื้นที่โดยสหภาพโซเวียตเนี่ยก็ได้รวมทั้งพันธมิตรของเขารอบนอกแล้วก็พันธมิตรทางยุโรปกลางตัดขาดออกจากการติดต่ออย่างเปิดเผยกับตะวันตกและพื้นที่ที่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ซึ่งในนั้นก็รวมอเมริกาไว้ด้วย ห้า มีนานะคะเป็นวันเกิดของโจเอนไหลนักการเมืองจีนเป็นวันเกิดของคนไทยที่ชื่อว่าคุณสมศักดิ์เทพานนท์ เป็นวันเกิดของอีเลนเพจอันนี้ก็เป็นนักร้องนะคะซึ่งเคยได้ได้ได้ร้องเพลงเพราะๆไว้ให้เราฟังหลายเพลงวันเกิดของคุณแอนดี้กิฟส์แห่งวง บี จี เป็นวันถึงแก่กรรมของพระยาประสานดุริยศัพท์ซึ่งท่านเป็นครูดนตรีไทยเป็นวันถึงแก่กรรมของโจเซฟสตาลินผู้นำโซเวียตและก็ ห้า มีนาคมพศสองห้าห้าหกนี้เองนะคะผ่านมาไม่นานประมาณปีหนึ่งได้ก็เป็นวันถึงแก่กรรมของฮูโกชาเวสประธานาธิบดีแห่งเวเนซุเอลาซึ่งประเทศตะวันตกเรียกเขาว่าเป็นพวกหัวกบฏหรือเป็นคนประหลาดแต่เขาก็เป็นคนที่เท่มากเพราะเป็นคนแรกที่ขอถอนทองคำออกมาจาก ที่เก็บทองคำในเฟดสาขานิวยอร์กนะคะแล้วก็เป็นคนแรกที่ได้ในขณะที่เยอรมันมาขอถอนทองคำครั้งต่อมาเนี่ยต่อจากเขาเนี่ยก็ปรากฏว่าอเมริกาบอกจะทยอยส่งให้ภายในเจ็ดปีนะคะ แล้วก็วันที่เจ็ดมีนานะคะเมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ยก็เป็นวันมรณภาพของหลวงปู่ทวด แล้วก็เจ็ดมีนาปีพศนะคะพศสองสองสอง สองพันกว่าปีที่ผ่านมาอริสโตเติลนักปรัชญากรีกโบราณถึงแก่กรรม แล้วก็พอมาปีสองสี่หนึ่งแปด เราติดต่อกันทางนี้ใช่ไหมคะก็เป็นวันที่เซอร์อเล็กเซอร์ไม่ใช่เซอร์นะคะพี่ตั้งเองก็คืออเล็กซานเดอร์แกรมเบลเป็นคนที่ได้รับการรับรองสิทธิบัตรผลงานประดิษฐ์คิดค้นโทรศัพท์ และสุดท้ายเจ็ดมีนาคมพศสองห้าศูนย์หนึ่งสะพานกรุงธนของเราสร้างเสร็จเปิดการจราจรวันแรกจนทำให้มีคนไปเดินเล่นกันบนสะพานกรุงธนจนถึงบัดนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาพบกับแขกรับเชิญในวันนี้ต่อไปค่ะ เอาว่าไงเสกวันนี้มาหาพี่
สวัสดีพี่ตู่ครับ
เห็นบอกจะเอาอะไรมาให้อ่านเหรอ
มีเรื่องราวอยากจะมาขอความรู้พี่ตู่ครับผมนี่เลยครับผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับ
เรื่องอะไรจ้าเรื่องทำอาหารเหรอ
โอ้ทำอาหารนี่ คงต้องสอนกันเป็นวันๆเลยครับพี่ตู่แต่วันนี้เวลาเราน้อยเราเอาแค่บางเรื่องก่อนละกัน
โอเค โอเค มันคืออะไร
นะครับ ผมไปเจอบทความหนึ่งของเขียนโดยจอห์นซีแม็กเวลล์นะครับเขาเป็นปรมาจารย์ด้านการสอนเกี่ยวกับความคิดแนวคิดเรื่องการเป็นผู้นำของโรงเรียนผู้นำต่างๆเนี่ยนะครับ
อืมอืม
เขาพูดถึงเรื่องของ
โรงเรียนผู้นำของมหาจำลองป่ะ
ความ เอ่ออันนี้อาจจะมีส่วนร่วมเหมือนกันนะครับเพราะเขาบอกว่าคนที่เป็นผู้นำต่างๆเนี่ยมันจะมีจุดเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือคนพวกนี้เขาจะคิดต่างจากคนอื่น
เหรออืม อืม
เนี่ยครับเขาก็เลยมีบทความหนึ่งที่เขียนเรื่อง
อืมอืมอืม
สิบห้า แนวคิดของผู้ประสบความสำเร็จในเรื่องราวพวกนี้ครับผมก็เลยถืออนุญาตนำมาให้พี่ตู่แล้วก็ให้พี่ตู่ช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยเพราะบางเรื่องผมอ่านแล้วผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันใช้กับเราได้ไหมมันหมายถึงเมืองไทยหรือมันเป็นตำราฝรั่งที่มันนำมาปรับใช้กับบ้านเราไม่ได้หรือได้ยังไง
ค่ะ อืมอืมโอเคถ้าอย่างนั้นต้องออกตัวก่อนนะว่าพี่ไม่เคยอ่านอันนี้นะ
ครับ
ของคุณจรนะนะฮะยังไม่เคยอ่านเลยเพราะฉะนั้นเสกถามพี่ก็แล้วพี่จะตอบในแนวคิดของพี่
ได้ครับผมต้องการอย่างนั้นแหละครับพี่
นะ อ่าโอเคค่ะเอาเลย
ครับผม ก็อย่างแรกเขาบอกว่าอยากคนที่จะเป็นผู้นำได้เนี่ยต้องฝึกคิดให้เป็นประจำฝึกคิดตลอดเวลาคือคิดบ่อยๆฝึกให้จนเป็นนิสัยเลยอะครับพี่แต่ทีนี้เราเวลาเราฟังเรื่องให้คนให้ฝึกคิดมันแล้วมันฝึกยังไงครับฝึกเยอะไปมันกลายเป็นคิดมากไปหรือเปล่าครับพี่
กลัวบ้าเหรอ
อ่าใช่แน่นอน
<laughs> คืออย่างนี้ถ้าคำว่าฝึกคิดอะเออมันก็ใช่น่าน่าน่าเขาน่าจะหมายถึงว่าคนที่จะเป็นผู้นำได้ต้องมีความคิดที่สร้างสรรค์แล้วก็ต้องคิดอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่อยู่นิ่ง
ครับ ครับ
นะฮะมันก็เหมือนการฝึกฝนตัวเองให้ว่ากลายเป็นคนที่คิดอยู่เรื่อยๆไม่ได้อยู่นิ่งอยู่กับที่
เหมือนกับเห็นอะไรแล้วเราก็ไม่ปล่อยผ่านเราก็สังเกตมันแล้วเอามาคิดดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรสงสัยตรงไหน
อ่าใช่ ซึ่งถ้าถามว่าฝึกฝนได้ยังไงมันก็แล้วแต่คนอย่างของพี่เองเนี่ยพี่ไม่มีการฝึกพวกนี้
เหรอครับ
ไม่มี
พี่ตู่เหมือนเป็นคนคิดเยอะคิดตลอดเวลานะครับเพราะพี่ตู่เวลาบอกอะไรก็จะแตกต่างจากคนอื่น
ฟุ้งซ่าน
ไม่ใช่
<laughs> ก็คือว่าคือมันเป็นมาตั้งแต่เด็กพอเริ่มอ่านหนังสือได้ตอนนั้นอยู่อยุธยาก็มีหนังสือตั้งแต่หัวเตียงอะ
<laughs> ครับ อ๋อ
นะหัวเตียงเป็นกระจกเลื่อนๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็หยิบมาแต่คือมีอะไรหยิบอ่านได้หมดอ่ะทอเลียงพิบูลกฎแห่งกรรมศาสนานั่นศาสนานี่จนอ่านจนเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ยอมเข้าวัดน่ะนะคะแล้วก็มีทั้งเรื่องของกำลังภายในก็มี
อืม ครับ
มังกรหยกนี่อ่านแต่อยู่ป สี่
อืม
นะฮะอ่านจนจบคืออ่าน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 การอ่านทำให้เรามีความกว้างหมายถึงมีความรอบรู้มากขึ้นในด้านกว้างและในบางครั้งก็เป็นแนวลึกถ้าเป็นการอ่านเฉพาะเรื่องนะอันเนี้ยพี่คิดว่ามันเหมือนกับการย่นย่อเรื่องของโลกเรื่องของชีวิตเรื่องของความรู้วิทยาศาสตร์สังคมศาสตร์ประวัติศาสตร์หรือแม้กระทั่งเรื่องของการลงทุน
ครับ
นะฮะซึ่งหลังๆมันพี่ที่จะได้อ่าน
อืม
มันทำให้เราได้รับทั้งความคิดในแง่แง่กว้างและแง่ลึกและที่สำคัญก็คือเป็นประสบการณ์ของคนซึ่งเขาเคยผ่านมาก่อนเขามาย่อยลงให้สรุปและบางคนถ้าเขียนดีนะโดยเฉพาะของต่างประเทศเนี่ยเขามักจะมีบอกว่าเขามีข้อดีข้อเสียยังไงซึ่งพี่คิดว่าตรงเนี้ยเราเอามาปรับใช้ได้อย่ายึดติดนะประวัติศาสตร์อะเป็นสิ่งที่ดี
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะพี่บอกเรียนประวัติศาสตร์เสมอเพราะมันเป็นการสะท้อนว่าในอดีตสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยแต่ในสิ่งแวดล้อมนั้นนะ
ครับครับ
คนเขาทำยังไง แก้ปัญหายังไง
อืม
หรือคนสร้างสรรค์อะไร แล้วข้อดีกับข้อเสีย เอาตัวนี้จำมาแล้วปรับ แต่ต้องปรับมาใช้กับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
นะคะ เราไม่ได้เป็นเหมือนในอดีต สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไป โดยเฉพาะพอมี globalization มีเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ย มันใช้โมเดลเดิมไม่ได้ทั้งหมด แต่มันยังพอเป็นรากฐานได้นะก็เหมือนกับเอาสถิติที่เกิดในอดีตเพื่อมาพยากรณ์สิ่งที่จะเกิดในอนาคตค่ะ
อืม ครับ อ๋อ คือถ้าสมมุติว่าเราเห็นอดีตแล้วเราเอามาเทียบอย่างเดียวโดยที่ไม่คิดเราก็จะมองว่ามันจะต้องเกิดอย่างนั้นอย่างนี้มันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น
อืม มันไม่ใช่เป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้ในบางเคส
ครับ
แต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะฮะ อย่างเช่นว่า
ครับ
เอาอย่างเอาง่ายๆอ่ะ สมัยก่อนเด็กๆ พี่ชอบกินช็อกโกแลต
ครับ
ชอบกินอะไรเยอะแยะ อย่างนั้นอย่างนี้ พอเราแก่ตัวลง เปลี่ยนไปหมดแล้ว ไม่ชอบนั่นไม่ชอบนี่ที่เคยชอบก็ไม่ชอบ ที่เคยเกลียดกลับชอบ
อืม
นี่ขนาดตัวเราเรื่องเบสิกเรายังเปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มาเพื่อพอเป็นแนวทางเป็นสถิติ
ครับ
แล้วคาดการณ์ในอนาคตนะฮะ ก็ต้องเอ่อ ต้องดูสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปในที่พี่คิดว่าสำคัญ บางทีเราไปติด หรือว่าเชื่อมั่นในกูรูคนใด
ครับ
ก็ยึดติดเป็นแบบพระคัมภีร์เลยอ่ะ ไม่รู้จัก adapt ให้เข้ากับสถานการณ์ของเรา นะฮะ อย่างถ้าในในการลงทุนก็คือ
อืม
เอ่อ ฉันเป็นแบบฟิลิปฟิชเชอร์ก็จะฟิลิปฟิชเชอร์ ฉันเป็นแบบจอร์จโซรอสก็เป็นแล้วก็จะเป็นแบบวอร์เรนบัฟเฟต ใครพูดค้านกับวอร์เรนบัฟเฟตคนนั้นฟังไม่ได้อะไร ซึ่งมันมันไม่ใช่
อืม ครับ
นะ ทุกคนเขามีมุมเขามีอะไรของเขาหมด อยู่ที่ว่าเราเองจะทำความเข้าใจตรงนี้ได้เท่าไหร่และนำมาใช้
ครับผมเอ่อข้อสองนะครับเขาบอกว่ากฎแปดสิบ
อืม
ยี่สิบก็คือเขาบอกว่าให้อุทิศ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังหรือว่าแรงทั้งหมดเนี่ยให้กับเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของสิ่งที่คิดว่าสำคัญที่สุด อันนี้มันหมายถึงยังไงอะครับ
อันนี้คงหมายถึงเนี่ยค่ะที่เขาบอกแดนแคที่เขายกตัวอย่างนะคนเขียนเนี่ยเขายกตัวอย่างว่าแดนแคที่เนี่ย
ครับ
ซี อี โอ ของร้านอาหารชิคฟิเลแฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ดชื่อดังในอเมริกาเนี่ย
ครับ ครับ
เขาบอกอีตาแดนเนี่ยจัดเวลาให้ตัวเองนะ ครึ่งวันในสองสัปดาห์ต้องมีครึ่งวันที่เก็บสำรองไว้นะฮะ เอ่อเอามาที่จะคิดตริตรองวางแผนในเรื่องต่างๆ นั่นก็หมายถึงกฎ แปดสิบยี่สิบ หมายถึงว่า เอ่ออุทิศพลังงานทั้งหมดในตัวเราให้กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกิจกรรมที่สำคัญที่สุด แต่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ แต่คนส่วนใหญ่ฟังเนี่ย แปดสิบยี่สิบ ฟังแล้วปวดหัว
ครับ
พี่เลยขอปรับใหม่เป็นว่า จัดลำดับความสำคัญ
อ๋อครับ
ของเรื่องต่างๆที่เข้ามาในชีวิต อย่างเช่นว่าเราอยากทำงานเยอะแยะ อย่างพี่เนี่ยคือเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ไม่อยู่ไม่สุขอ่ะ คิดไปเรื่อยนะฟุ้งไปเรื่อยว่าอยากทำนั่นอยากทำนี่ เรื่องนี้ตื่นเต้นนะ โอ้โหเรื่องนี้ทำแล้วชัวร์เลยว่ามันจะต้องได้ผลอย่างเงี้ย แล้วมันหยุดไม่ได้ แต่ทำยังไงล่ะ มีงานนั้นทั้งต้องเข้าประชุม ทั้งต้องอย่างนั้นอย่างนี้เยอะแยะ ในการทำงานในการทำธุรกิจจึงควรจะต้องเซตเวลาเอาไว้ก่อนค่ะว่าจะต้องมีวันที่จะหยุดและคิดไตร่ตรองในสิ่งที่สร้างสรรค์ในการทำแผนนะคะ แล้วก็อย่าคิดว่าเราจะทำทุกอย่างได้พร้อมๆกัน เพราะว่าทรัพยากรที่สำคัญที่สุดก็คือเวลา
ครับ
เป็นสิ่งจำกัดและมีเท่ากันทุกคน คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหนึ่งวัน
ก็คือควรจะจัดสรรเวลาให้ความสำคัญกับเวลากับสิ่งกับงานที่สำคัญก่อนอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ให้ลำดับความสำคัญ ใช่ค่ะไม่ใช่ว่า networking อย่างเดียว จนงานทิ้งไป
ครับ
หรือทำแต่งานเดียวไม่มี networking เลยนะคะ ก็ต้องเลือกไอ้งานที่สำคัญและเกิดผลประโยชน์ดีที่สุดนะคะ ซึ่งเราที่จะเลือกทำอย่างนั้น ทีนี้ข้อสุดอันนึงขอแนะนำสำหรับคนบ้างานหน่อย
ครับผม
นะคะ คือคือคนไม่บ้างานเนี่ยมันมันง่ายแล้ว แต่คนบ้างานเนี่ยคือจะอย่างตัวพี่เองเนี่ย <laughs> สิ่งที่ต้องทำคือแทนที่บอกว่าจัดลำดับให้ความสำคัญกับงานอย่างนี้อย่างนี้ก่อน พี่ทำกลับด้านแล้ว เช่นหนึ่งปีพี่จัดลำดับความสำคัญพี่ต้องให้ครอบครัวเท่าไหร่เมื่อไหร่ เช่นเวลานี้เราจะตั้งใจจะทำอย่างนี้ในเรื่องของครอบครัว set ล็อกเอาไว้เลย set ล็อกเอาไว้เท่าไหร่ และที่เหลือนั่นคือของงานหมด
ครับ
นะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราละทิ้งส่วนที่ดีที่สุดของเราอีกส่วนหนึ่ง
อืม คือ
ที่ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ บางคนพอบ้างานเนี่ยคิดว่างานอย่างเดียวสำเร็จ แต่มันไม่ใช่หรอกพอกลับบ้านแล้วเนี่ย ความสำเร็จคือการมีครอบครัวที่มีสุข ไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัวเดี่ยว นะคะ
ครับ
อาจจะไม่ได้อาจจะต้องแยกทางหรือว่าคู่ของคุณจากไปด้วยประการใดก็ตาม แต่คุณก็ยังมีลูก หรือคุณเป็นคนโสด ไม่มีใครแต่คุณทุกคนต้องมีครอบครัวอย่างน้อยก็ต้องมีนกมีหมาสักตัวหนึ่งแหละอยู่ในบ้านใช่ไหมคะหรืออยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนๆนั้นเนี่ยต้องให้เวลาในส่วนตน อันนี้เอาไว้ให้ดีด้วยค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
มีอีกข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าไอเดียเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็การต่อยอดไอเดียเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กัน
ค่ะ อือฮึ อ่า
หมายถึงว่าคือเราต้องคิดแล้วเราก็ต้องเหมือนกับยังไงครับปะติดปะต่อมันหรือว่าเอาไปพัฒนาต่อยังไงอะครับความหมายตรงนี้
จริงๆอันนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวขอจบด้วยของคำของหนูทีน่าก่อนเลยเดี๋ยวเรามาต่อ
ได้ครับ
หนูทีน่าเขาเขียนบทมาเนี่ยนะ นี่พี่เห็นแล้วพี่ขำๆ หนูทีน่าเขียนบทมาว่าให้เตือนตัวเองไว้เสมอว่าไอเดียนั้นไม่มีสารกันบูด จงรีบทำอะไรกับไอเดียดีๆ ที่เราคิดขึ้นมาได้ก่อนที่มันจะหมดอายุไปเสีย จริงๆเรียกคนฟังบางคนก็จะขำว่าอะไรทีน่าพูดอะไร แต่นี่คือเนี่ยนี่สะท้อนอะไรมะพี่ว่าประโยคนี้ก็คือสะท้อนพลังสร้างสรรค์ของทีน่าสาวน้อยจอมพลัง คนอย่างนี้องค์กรต่างๆควรจะต้องมีเอาไว้ คือเหมือนมีไฟ ถ้าองค์กรมีแต่คนที่หมดพลัง หรือยอมจะ play safe แต่สิ่งที่ตนเป็นอยู่ สิ่งที่เคยคุ้น มันไม่มีการเจริญไปข้างหน้า
อืมครับ
มันจะตายนิ่งอยู่กับที่ เดี๋ยวเรามาพูดข้อนี้ต่อ พักกันก่อน เพราะเดี๋ยวพี่ไปเอารูปสี่รูปมาให้คุณประกอบเรื่องนี้
ครับ ได้ครับ
ค่ะเสกพี่ตู่มีตัวอย่างนะคะ ตะกี้เรากำลังคุยถึงเรื่องของเอ่อความเห็นที่แตกต่าง
ครับ
นะคะ ก็คือ difference นะคะ difference นี่เป็นอะไรที่พี่คิดมากเลย เอาภาพมาสี่ภาพ เดี๋ยวให้เสกโชว์
ได้ครับ
ตั้งแต่ภาพแรกนะคะ ภาพแรกโชว์ให้คุณผู้ชมดูด้วย นี่คือภาพม้าลายสี่ตัว จะเห็นเลยตัวหนึ่งเขาทำสิ่งที่แตกต่าง ไม่ได้หันหน้าไม่ได้เดินมาในทางเดียวกันนะคะ นั่นคือความแตกต่าง คือคิดไม่จำเป็นต้องคิดไปในทางเดียวกัน ลองดูรูปที่สอง นะคะ รูปที่สองนี่พี่ชอบใช้เป็นสัญลักษณ์ตัวพี่เหมือนกันนะ จริงๆแล้วสิ่งที่เขาบรรยายเนี่ย คือนี่คือเด็กที่หัดบัลเล่ต์ทุกคนจะทำตามระเบียบวินัยหมดจะมีเด็กคนหนึ่งอ่ะที่เอาหัวตีลังกาห้อยขาให้ห้อยหัวลงมานะแล้วก็มีคนเคยไปใส่ชื่อว่าไอ้ตัวหน้าๆเนี่ยเป็นพวกประเภทอะไรบิยอนเซ่เป็นอะไรนะชื่อชื่อพวกนักร้องนักนักเอ่อศิลปินของฝรั่ง ไอ้คนขวาสุดนี่ชื่ออะไรไหมคะเจกจำได้ไหม
จำไม่ได้
เลดี้กาก้า
อ๋อโอเคอันนี้นึกออกแล้ว
ใช่ไหมคือเข้าใจยังความแตกต่าง นี่คือความแตกต่างให้เกิดไอเดียที่สร้างสรรค์ แล้วเขาก็สามารถประสบความสำเร็จได้ แต่บ้านเราชอบเรียกคนที่เป็นอย่างนี้ว่าอะไร
พวก
แกะ
แกะดำ
แกะดำเออแกะดำแต่พี่ชอบเรียกว่าพี่เป็นแกะขาวในหมู่แกะดำนะเอาหน้าต่อไป อันนี้ต้องตั้งขึ้นหน่อยค่ะ อ่า นะเห็นไหมฮะว่ามีคนตกตกปลาที่อยู่ในโหล นะปลาทุกตัววิ่งเข้าหาเบ็ดหมด แต่มีตัวหนึ่งถอยห่าง เพราะเขารู้ว่าเป็นเบ็ด นี่คือการคิดต่างไม่จำเป็นต้องทำตามฝูงฝูงไปเสมอ รูปสุดท้ายค่ะ นี่ก็คล้ายๆกัน เห็นไหมคะ ยืนกันอยู่หกคน ทุกคนยืนดูปกติ มีอยู่คนหนึ่ง เหมือนตีลังกายืน ทุกคนจะบอกคนนี้บ้าใช่ไหมแตกต่าง เสกลองกลับหัวสิ อ่า ตีลังกากลับมาโชว์ใหม่ ทำไมเราไม่คิดว่าความจริงเขาเป็นคนปกติ แต่ไอ้คนที่เหลือน่ะมันแตกต่างบ้าง นี่คือเขาเป็นแกะขาวแล้ว
อืม
คนอื่นนั่นแหละแกะดำหมดนะ นั่นก็คือว่า คือนี่ไม่ได้บอกทุกคนเป็นกบฏนะคะ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับมวลมหาประชาชนด้วยเรื่อง topic นี้ ก็คือว่าการเป็นกบฏเล็กๆ อยู่ในใจของเรา แต่ว่าเป็นกบฏที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆขึ้นมาเนี่ยทำให้เกิดเอ่อครีเอทีฟขึ้น ถ้าทำอย่างเดิมอย่างเดียวเนี่ย คุณไม่เบื่อมั่งเหรอ เหมือนอย่างตอนนี้ถ่ายรูป ทุกคนเวลาถ่ายรูปก็ต้องทำท่า เบื่อไหมทำไมต้องทำท่ากดไลค์ตลอด
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าผมอย่างนี้เลย
ใช่ไหม อ่า แล้วเหมือนแต่ก่อนก่อนจะมีเรื่องกดไลค์ก็จะมีว่า อืม ยอดเยี่ยม ใช่ไหมคะ หรือเวลาถ่ายรูปเวลามีสัมมนา ก็ต้องถ่ายวิทยากรที่น่าเบื่อมายืนอยู่หน้าเวทีหรือภาพ ส่งของขวัญให้กัน ทำไมไม่ถ่ายลงไปให้เขาอยู่ในท่ามกลางคนที่มาฟังมัน lively กว่า
อืมครับ
ใช่ไหมคะนี่นี่คือความความคิดที่ว่าเอ้ยต้องมีความต่างบ้าง ไม่ใช่อะไรทำมา สามสิบ ปี พี่ทำงานมา สามสิบ กว่าปีพี่เห็นนะถ่ายรูปวิทยากรนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ตลอด นั่นก็เลยทำให้เราพี่คิดต่าง
ถูกต้องครับ
นี่คือตัวอย่าง พยายามคิดคิดอย่างเงี้ยไปแล้วมันทำให้ทำงานสนุก มองโลกอะไรก็สนุกมันมีความเปลี่ยนแปลงค่ะ
ผมชอบครับไม่ต้องไปเจอว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้บอกไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้น่าเบื่อมากมันมันจำกัดกรอบเราเกินไป แล้วทำให้เราไม่สร้างสรรค์
ใช่ครับ ครับมีอีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าข้อหกนะครับเขาบอกว่าคนฉลาดเนี่ยชอบทำงานร่วมกับคนฉลาดอันนี้ต้องถามพี่ตู่นะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าครับ
อืม อืม
เพราะว่าถ้าเราเป็นคนไม่เก่งเราจะมีวิธียังไงที่ไปทำงานกับคนฉลาดและพัฒนาตัวเองได้เราจะไปตามเขาทันเหรอครับ
ก็คือคนฉลาดจะชอบทำงานกับคนฉลาดตราบใดที่คนฉลาดที่ทำงานด้วยกันนั้นไม่ทะเลาะกันและเกี่ยงกัน ไม่ใช่บอกว่าเรื่องนี้ฉันก็เก่ง เธอทุกคนเก่งหมดทุกคนจะเป็นนิ้วโป้งนิ้วโป้งคุณลองคิดสิมือเราถ้ามีแต่นิ้วโป้งห้านิ้วเนี่ยคุณจะหยิบจะจับอะไรได้ยังไงก็คือต้องรู้จักบทว่าบทนี้คนนี้เป็นคนนำ
ครับ
นะคะจริงๆแล้วเนี่ยไอการทำงานเนี่ยบางคน พี่ไม่เรียกว่าคนโง่พี่เรียกว่าคนอาจจะยังไม่ฉลาดก็เพราะยังไม่มีประสบการณ์
อืม
ถ้าไม่มีโอกาสที่ยังยังไม่สามารถฉลาดขึ้นมาได้เองเนี่ยการได้เข้าไปทำงานใกล้ชิดกับคนฉลาด หรือคนที่มีประสบการณ์ มันก็ทำให้เขาถ่ายทอดองค์ความรู้ได้เรื่อยๆ อย่างเสกเองเนี่ยเวลาประชุมประชุมร่วมกันนะคะกับ
ครับ
senior กว่า เสกก็ได้ความรู้ได้รับทราบแนวคิดเขามากขึ้น
ครับ
ประชุมกับที่ junior คือคนแม้กระทั่งลูกน้อง พี่ประชุมกับลูกน้อง บางทีลูกน้องสามารถสอนงานพี่ได้ ในมุมที่พี่ไม่เคยมอง
ครับ
นี่คือว่าไม่จำเป็นว่าต้องคนฉลาดทำงานกับคนฉลาด มันอาจจะไม่ดีด้วยซ้ำทุกอย่างมัน mix กันได้หมด แต่ว่าที่สิ่งที่สำคัญคือเปิดใจกว้างรับไอเดียกัน แล้วกล้าที่จะค้าน ไม่ใช่ว่าพอผู้ใหญ่ทำอะไรที่ไม่ประสบความสำเร็จ เช่นจัดงานอะไรขึ้นมา แล้วไม่ได้ประสบความสำเร็จเลย แต่ก็ไปทำสรุปว่าโอ้ยดีเยี่ยมทุกอย่าง คนมาเยอะ คนแบบสนับสนุนมีประโยชน์มาก คือเลิกนิสัยอย่างนี้เถอะค่ะ อันเนี้ยมันทำให้งานไม่ดีนะ แล้วก็ทำให้แผนทุกๆอย่างเราจะผิดพลาด เพราะผู้ใหญ่ได้รับข้อมูลที่ผิดพลาด
ครับ
นะคะอันนี้สำคัญมากค่ะ
อันนี้
เราเป็นคนยุคใหม่ ขนาดพี่แก่แล้วนะ พี่ยังบอกว่าเราเป็นคนยุคใหม่ เราจะไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เราจะไม่ให้องค์กรต้องเปลืองเงินและทรัพยากรด้วยการทำในสิ่งซึ่งไม่เกิดประโยชน์
ครับ
และเราต้องรู้จักที่จะให้ข้อมูลหรือถกเถียงผู้ใหญ่อย่างมีศิลปะด้วยความเคารพด้วยนะคะ
ครับผมพี่ตู่ครับแล้วข้อแปดครับเขาบอกเรื่องของวางแผนหรือว่ากลยุทธ์ของบริษัทเนี่ยมันต้องทำตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อลดความผิดพลาดเวลาพี่ตู่วางแผนพี่ตู่เริ่มยังไงอะครับเพราะพี่ตู่จะมาพร้อมแผนที่แบบ
อืม อ่า
เร็วแล้วเร็วแล้วก็ ลูกน้องคิดไม่ถึงตลอด
คาดไม่ถึงเป็นเข็มขัด
ใช่
คืออย่างนี้ค่ะ แต่ก่อนเนี่ยพี่เคยทำงานเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับแผนมาก่อน ตั้งแต่เอ้ยเป็นเท่าไหร่จะยี่สิบปีแล้วนะฮะ อันเนี้ยมันเป็นยังไงล่ะ แต่ก่อนมันต้องทำแผนสิบปีนะ เวลาส่งแบงก์ชาติอะ
นานมากนานมาก
แผนสิบปีแต่ละปีจะเป็นอย่างไร แล้วพี่ก็จำได้ตอนทำแผนสิบปี พี่ก็นั่งหัวเราะว่าจะรู้ได้ไงว่าจะเป็นอย่างนั้น ส่วนใหญ่แล้วก็ใช้อัตราการเติบโตที่ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ classical case มาทุกอย่างเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณอย่างนี้ เอ่อ แล้วหลังจากนั้นลดแผนสิบปีมาเป็นแผนห้าปี
ครับ
เพราะว่าตัวเลขที่ใส่ไปสิบปีนั้นมันเปลืองหมึก เปลืองเวลาคิด
อืมใช่
มันทุกอย่างมันเปลี่ยน และเดี๋ยวนี้นะห้าปียังเอาไม่อยู่เลย เพราะอะไร
โลกมันหมุนเร็ว
โลกหมุนเร็ว มีเทคโนโลยีเข้ามา
ใช่
บางที ลดจากห้าปีนะ ของตอนนี้ที่เราทำคือพี่มองว่าสามปีละ นะคะ แต่ว่าเผลอๆทำสามปีเสร็จเรียบร้อยแล้ว present เสร็จจบผ่าน วันรุ่งขึ้นเขาประกาศเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมา ซึ่งกระเทือนทั้งโลกและกระเทือนธุรกิจที่เราทำ จบเลยนะ แผนอันนั้นน่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนเลยใช้ไม่ได้
ก็ต้องเปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยปรับมาเป็นวิธีการที่ว่า ไอ้แผนระยะยาวเนี่ยไม่กำหนดจำนวนปี
ครับ
นะคะ แต่อันนั้นควรที่จะใส่ไปในที่ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ทำธุรกิจอะไร อยู่ในตลาดไหนนะคะ เอ่อ เราจะตอบสนองต่อผู้ค้ำจุนบริการของเรา หมายถึงใครผู้ค้ำจุน
ลูกค้าผู้ถือหุ้นู้
ลูกค้า ผ ถือหุ้น
พนักงาน
พนักงานโอ้
รวมทั้ง stakeholder ต่างๆก็คนทั่วซัพพลายเออร์หรือคนที่เกี่ยวข้องกับเราด้วย
แต่พนักงานที่พูดดังมากเลยนะ และอะไรนะ อ่า คนที่เกี่ยวข้องกับการค้าเรา
ครับ
นะคะ และแม้กระทั่งสังคมแวดล้อม
ครับ
แล้วก็ถ้ามีกฎหมายเกี่ยวข้องคือองค์กรกฎหมายที่เข้ามากำกับเรา
ครับ
นั่นคือผู้ค้ำจุนธุรกิจเรานะ เราคือควรมองอย่างเงี้ยเป็นการที่จะวางแผนภาพระยะยาวเราเป็นอะไร
อืม
เราต้องทำอย่างไรเพื่อจะให้ ได้รับการตอบสนองต่อผู้ค้ำจุนของเราอย่างที่เขาคาด ในสภาพแวดล้อมที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้เร็วในอนาคต นั่นคือวิสัยทัศน์กับภารกิจขององค์กร พี่ว่าสำคัญมากที่ต้องกำหนด อันเนี้ยพี่ใช้แทนแผนระยะยาว นั่นไม่ให้พี่ทำแผนห้าปีสิบปี พี่ไม่อยากทำ เพราะว่ามันเสียเวลา
ครับอันนี้
เราดูอย่างนี้แล้วเราร่นเหลือสามปีก็พอละ และในสามค่ะ
เหมือนพี่ตู่กำลังจะบอกว่าเราเราต้องบอกว่าเราต้องบอกตัวตนเราให้ทุกคนเห็นว่าเราเป็นยังไงและตัวตนเรามันคือแผนระยะยาวเพราะเราต้องการจะเป็นตัวตนนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ พอตั้งอย่างเงี้ยมันลดระยะเวลาแต่ทำให้เราสามารถจะปรับได้กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเสมอ
ครับ
นะคะเพราะถ้าไปทำอะไรละเอียดหูยละเอียดหมด แป๊บเดียวเองอะมันก็เป็น plan แล้วก็นิ่ง
อืม
นะคะ
ครับ
แล้วก็เราจะทำแผนยาวสุดที่จะทำละเอียดลงมาคือแผนสามปี
ครับ
นะคะแล้วพอเป็นแผนหนึ่งปีนี่คือเป็น action plan ละลงตัวเลขงบประมาณทั้งหมดที่จะใช้ทั้งรายได้ทั้งรายจ่ายโครงการต่างๆจำนวนคนอันนี้จะเป็นแผนหนึ่งปีอันถือว่าเป็นแผนงบประมาณด้วยอันนี้คือพี่ใช้วิธีแบบนี้ค่ะ
ครับ มีอีกข้อหนึ่งนะครับอันข้อนี้ผมชอบมากเลยคือข้อเก้าเขาบอกว่า
เออ
หาเวลาคิดแล้วก็ทำอะไรที่มันแปลกๆที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราที่เราไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกับ
อืมอืม
ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆเติมเต็มให้ชีวิตอย่างเงี้ยครับพี่ตู่มองเรื่องนี้ยังไงอะครับ
อืมอืม จริงๆเนี่ยพี่เห็นด้วยมากเลยนะฮะเอ่อยกตัวอย่างอย่างทีมจัดการกองทุนเนี่ย ถ้าเราให้เขานั่งอยู่แต่ในออฟฟิศ นะหรือ trader อยู่แต่ในห้องค้าอะไรต่างๆเนี่ยบางทีไม่ได้ให้เขาเบรกเพื่อที่จะได้ไปออกไปดูโลกภายนอกอะไรมากหรือนักวิเคราะห์เงี้ยเขาจะได้เห็นแต่ตัวเลขนะกับความเคลื่อนไหวในตลาด แต่เขาจะไม่ได้รับข้อมูลจริงที่สัมผัสได้เองได้กลิ่นได้รสได้เสียง อันนี้สำคัญมาก
อืม ครับ
และไม่ใช่แค่ไป company visit โดย ไปหาข้อมูลโดยซักถามผู้บริหารไม่มีผู้บริหารคนไหนที่เขาจะมาบอกสิ่งที่ไม่ดีกับคุณได้หรอกนั้นคุณต้องประกอบด้วยการที่จะต้องคุยกับลูกค้าด้วยเช่นรายนี้มีลูกลูกค้ารายใหญ่ แล้วเป็นผู้ซื้อแล้วผู้ซื้อรายนี้ซึ่งเป็นรายได้ใหญ่บริษัทเขาจะย้ายไปที่ไหนบ้างไหมถ้าเป็นก็มันจะกระทบงบและมันไม่ได้สะท้อนในงบการเงินซึ่งเป็นอดีตทั้งนั้น
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือต้องลงตลาดจริงทุกฝ่ายงานเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการตลาด back office หรือแม้กระทั่งฝ่ายความเสี่ยงต่างๆ คุณทำบัญชีลักษณะนี้สมมุติมาตาปีตาชาติ คุณไม่คิดทำให้มันดีขึ้นเหรอ รายงานตัวเลขของบริษัท นะแผนการตลาดหรือวิธีการต่างคุณทำมาอย่างนี้มาตลอดวิธีขายเป็นอย่างนี้วิธีนำเสนอเป็นอย่างนี้ คุณใช้ PowerPoint Presentation อย่างเดิมมาตลอดคุณไม่คิดจะเปลี่ยนแล้วคุณไม่เบื่อมั้งเหรอหรือพี่จะเป็นคนอย่างนี้นะฮะไม่ได้แปลว่าคอนเทนต์จริงๆเปลี่ยนเนื้อหาเนี่ยหลักหัวใจไม่เปลี่ยนแต่วิธีการนำเสนอต้อง tailor made ให้เข้ากับกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
นะฮะนี่เวลาจะหมดแล้วอ่ะ
งั้นผมขอไปข้อสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับพี่ตู่
อืม จ้าจ้า
ข้อนี้เขาบอกว่าอยากจะให้ฝึกฝนการคิดสะท้อนภาษาอังกฤษเขาบอกเป็น reflective thinking อะนะครับหรือให้คิดหลายๆแง่หลายๆมุมอยากจะให้พี่อยู่พี่ตู่ช่วยยกตัวอย่างการคิดแบบสะท้อนอันนี้ครับว่ามันมันหมายถึงยังไงอะครับ
เออ คือทุกอย่างที่เราทำเนี่ยนะฮะทำอะไรไปเหมือนตีเทนนิสตีเทนนิสเข้ากำแพงลูกมันก็สะท้อนกลับมาหาเราเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนจะทำอะไรคิดถึงผลอาจจะศึกษาจากประวัติศาสตร์หรืออดีตที่เคยทำมีผลอย่างไรผลดีผลเสียแล้วคิดว่าใน environment อย่างนี้นะวันนี้กับในอนาคตทำไปแล้วถ้าผลดีจะเกิดยังไงและผลเสียจะเกิดอะไรเพื่อคำนวณความเสี่ยงก่อน
ครับ
นะมันใคร่ครวญให้ดีแล้วก็ทำไปจริงๆแล้วเนี่ยพุทธทางพุทธเขาก็เรียกว่าโยนิโสมนสิการ
อืมอะไรนะครับ
โยนิโสมนสิการนะคะจริงๆแล้วเนี่ย
ราชการ
ก็คือทางพุทธคิดแบบโยนิโสมนสิการ reflective thinking
อ๋อ
นะคะเออพี่ไม่ได้เข้าวัดนะคือเข้าโบสถ์ทีไรร้อนแต่ว่าก็พอมีบ้าง <laughs> เสียดายนะมันเราไปไม่ได้ครบทุกข้อ
ใช่ครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมก็เลยลองดึงข้อที่คิดว่าหลักๆแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่
อ่า
สะท้อนกับการดำเนินงานการทำงานในชีวิตโดยเฉพาะสังคมไทยปัจจุบันหลายๆส่วนนะครับก็เลยขออนุญาตสอบถามพี่ตู่เท่านี้แล้วกันนะครับ
ฮะ ค่ะ โอเค
คงจะไม่รบกวนพี่ตู่แล้วขอบคุณมากครับ
เออแล้วมาถามเนี่ยมีของฝากหรือเปล่า
อยู่ข้างหลังครับพี่
<laughs> กล้วยไม้โอเคค่ะ
โอ้โห ฟังที่พี่ตู่กับพี่เสกคุยกันเสร็จแล้ว อย่าลืมนำกลับมาสำรวจตัวเองกันนะคะ ว่าเรานั้นมีแนวคิดแบบนั้นเนี่ยกี่ข้อกันบ้าง หากยังไม่มีจะได้ฝึกแล้วก็พัฒนากันเพิ่มเติม แค่นี้หนทางสู่ความสำเร็จก็ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาติดตามรายการเงินทองไม่ต้องเครียดได้ใหม่ สัปดาห์หน้าเวลาเดิมนี้ทาง Money Channel วันนี้ทีน่าและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ